สวัสดีค่ะ การค้นพบโครงสร้างวัสดุใหม่ๆ นับเป็นก้าวสำคัญของการพัฒนาเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งเป็นผลงานวิจัยของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
กว้างๆละกันว่าเคมีของวัสดุศาสตร์เป็นสาขาที่ค่อนข้างใหม่สำหรับประเทศเรานะคะ โดยที่ถ้าจะให้เฉพาะเจาะจงไปก็คือเราสนใจที่จะศึกษาส่วนแรกก็คือเทคนิคในการเตรียมสาร ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มของ perovskite หรือกลุ่มพวกอิเล็กโทรเซรามิกเป็นการเตรียมสารโดยที่เราพยายามที่จะทำให้ต้นทุนของการเตรียมมันถูกลง ในขณะที่สารที่เราได้ก็มีคุณภาพเท่าต่างประเทศ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าวิศวกรรมโครงสร้างวัสดุชนิดใหม่ กลุ่มนี้มันเหมือนกับทางเลือกใหม่ๆ ถ้าเกิดว่าโครงสร้างใหม่เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะนำไปใช้ในทางเทคโนโลยีกว้างขึ้นไป มันก็จะมีมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี